นิยายรักโรแมนติก บ้านไร่แสนรัก เป็นโรคกลัวน้ำหรอครับ เสียงไตรถาม ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ สกุณีตอบเสียงแผ่วเบา อย่าไปเชื่อ นกน่ะ เป็นโรคกลัวน้ำ พิมลเอ่ย ตกลงไม่เล่นใช่ไหม พิมลชวนอีกหน สกุณียังส่ายหน้า พี่ไตรล่ะ ลองมาเล่นน้ำแบบเด็กๆหน่อยเป็นไง เอางั้นหรอ ไตรชักนึกอยากสนุก บางที หากเขาปล่อยตัว ปล่อยใจซะบ้าง อาจจะทำให้ชีวิตดูเข้าที เอางั้นสิคะ เล่นไหม โอเค ก็ได้ ไตรบอกพร้อมรอยยิ้ม เยี่ยมเลย งั้น ลงมาเลยค่ะ พิมลรั้งแขนชายหนุ่มลงไปในลำธาร สกุณีขยับไปนั่งที่โขดหิน มองพิมลกับไตรเล่นน้ำเป็นเด็กอย่างที่พูดจริงๆ เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้สกุณีอยากลงเล่นบ้าง แต่ความรู้สึกกลัวทำให้หญิงสาวต้องได้แต่นั่งมอง นก แน่ใจนะว่าจะไม่ลงมา ขอบายจ้ะ นกเอ่ยเสียงเรียบ น้ำตื้นนะครับ รับรองว่าไม่เป็นอันตราย ตามสบายเถอะ ขอนั่งดูดีกว่า เดี๋ยวเหอะ พิมล สกุณีอุทาน ทั้งปิดป้องน้ำ ขณะพิมลกำลังวิทย์ใส่ ทั้งหลบทั้งหัวเราะเป็นพลวัน ไตรก็ช่วยพิมลอีกคน แทนที่สกุณีจะลุกหนี หล่อนกลับทำแค่เอามือป้อง อยู่ตรงนั้นจนที่สุดก็เปียกปอนน้ำ ทำให้โขดหินเปียก ส่งผลให้หินลื่น สกุณีมัวแต่ปิดป้องน้ำ ไม่ทันระวัง หล่อนจึงลื่นตกลำธาร ว้าย สกุณีอุทาน ด้วยความตกใจ ก่อนร่างของหล่อนจะลื่นถลายลงไปในน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หญิงสาวร้องอย่างตกใจ ตะเกียกตะกาย เหมือนคนจะจมน้ำ ทั้งทั้งที่น้ำตื้นแค่เอวเท่านั้น ไตรตกใจเช่นกัน ไม่คิดว่าสกุณีจะกลัวขนาดนั้น เขารีบเข้าไปรวบร่างหญิงสาวเอาไว้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย สกุณียังร้อง มือสเปะสปะ หลับหูหลับตา ร้องให้ช่วย พิมลก็ตกใจ ทำอะไรไม่ถูก จนกระทั่งไตรรวบร่างหล่อนแน่นๆไม่ให้ดิ้นได้ และมือไม่ให้โดนน้ำ น้องนกน้องนก ใจเย็นๆครับ ไตรร้องเรียกเตือนสติ และมันก็ได้ผล สกุณีหยุดชะงัก หายใจหอบหน้าซีด ใจเย็นๆครับ ไม่เป็นอะไร ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัย ไตรเอ่ยเสียงอย่างอ่อนโยน สกุณีหายใจแรง ตัวสั่นด้วยความกลัว ไตรรีบพาหญิงสาวขึ้นฝั่งทันที นก ฉันขอโทษ ฉันไม่นึกว่าเธอ พิมลหยุดเสียง อย่างสำนึกผิด เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว สกุณีควบคุมตัวเองได้มากแล้ว และคลายความสั่นกลัวลงไปมากแล้ว ไม่เป็นไรหรอกพิมล ฉันเองที่ต้องขอโทษ ดื่มนี่สักหน่อย จะช่วยทำให้ผ่อนคลาย ไตรยื่นแก้วบรันดีให้ น้ำอะไรหรอ บรันดีครับ ดื่มสักนิดจะทำให้ผ่อนคลายครับ สกุณีรับแก้วจากเขามาและดื่ม ไตรมองนิ่ง จนหญิงสาวดื่มเสร็จ ผ่อนคลายบ้างไหม น้ำเสียงเขาเป็นห่วงและจริงใจทำให้สกุณีมองตาเขาก่อนจะยิ้มให้ ค่ะ รู้สึกดีแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้หมดสนุก ไตรยิ้มกว้าง สนุกเป็นเด็กแค่นั้นก็ดีมากแล้วล่ะครับ นก ฉันขอโทษนะ ไม่คิดว่าเธอจะกลัวขนาดนั้นจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกพิมล สกุณีเงียบไป ช่างเหอะนก ยังไงก็ขอโทษจริงๆ ผมว่า ไปนอนพักผ่อน ดีกว่าไหม ไตรเอ่ยตัดบท แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นด้วย ไตรส่งสองสาวเข้านอน ส่วนตัวเขากลับมาที่ห้องหนังสือ พี่ไตรคะ พี่ไตร ไตรรู้สึกตัวตื่น หลังจากเข้านอนได้ไม่นาน พิมลมาเรียก ด้วยน้ำเสียงตกใจและร้อนรน มีอะไรหรอพิมล นกค่ะ ตัวร้อนมากเลย มีไข้สูง แย่จริง ไตรอุทาน แล้วรีบออกจากห้อง ตามพิมลไปที่ห้องนอนของสกุณี พบว่าสกุณีมีไข้สูงจริงๆ เอาไงดีคะ พี่ไตร พิมลเอ่ยอย่างไม่สบายใจ ไปโรงพยาบาล เขาเอ่ยออกมาเท่านั้น ก็ช้อนร่างหญิงสาวอย่างไม่ต้องรีรออะไร พิมลคอยวิ่งตามเขาไปติดๆ พิมลเห็นชัดว่า แววตาของไตรเต็มไปด้วยความห่วงใยมากมาย รู้ไหมหน้าพี่ไตรซีดเป็นไข่ต้มเลยล่ะ พิมลเอ่ยเสียงใส หลังจากผ่านไปอีกวัน อาการของสกุณีดีมากแล้ว เขาห่วงเธอมากเลยนะ นก สกุณียิ้มเจื่อนเจือนกลบเกลื่อนด้วยการพูด ห่วงมากเท่าเธอไหม พิมลตาโต เท่าสิห่วงมากเลยล่ะพิมลเอ่ย นี่ฉันกล้าบอกเลยว่าพี่ไตรต้องชอบเธอ บ้าหรอพิมล ไม่บ้าหรอกตอนที่พาเธอมาโรงพยาบาลพี่ไตรขับรถยังกับจะเหาะไม่กลัวตายเลยล่ะฉันเองยังนั่งตัวแข็ง เสียงเคาะประตูห้องดังก๊อกก๊อกก๊อกทำให้สองสาวชะงักการสนทนาหันไปมองเห็นประตูเปิดออกพร้อมกับร่างสูงสูงของไตรกำลังก้าวเข้ามา ตายยากไหมล่ะพิมลเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ผมคุยกับหมอแล้วหมอบอกว่าคุณกลับบ้านได้แล้วไตรเอ่ยด้วยใบหน้าราบเรียบแต่แววตาบอกถึงความใส่ใจ ฉันเลยพลอยทำให้ทุกคนต้องลำบาก บ้านกพูดอะไรอย่างนั้นพิมลเอ่ย ก๊อกก๊อกก๊อกประตูห้องถูกเคาะอีกครั้งก่อนหมอจะเดินเข้ามา ไม่มีไข้แล้วครับรับรองหายขาดขอบคุณนะครับคุณหมอ ไม่เป็นไรครับคุณไตรหน้าที่หมออยู่แล้วหมอเอ่ยทั้งรอยยิ้มก่อนจะขอตัวออกไป ไตรนั่งทำงานภายในห้องทำงานของเขาที่มีหนังสือมากมายเรียงรายรอบๆทุกๆตัวหนังสือที่เขาเขียนลงไปมันกลั่นกรองออกมาจากความคิดความรู้สึกของเขาทั้งสิ้น เสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาทำให้ไตรเงยหน้าและรีบเก็บงานของเขาเมื่อเห็นว่าเป็นใครเดินเข้ามา นมร้อนๆค่ะสกุณียิ้มสบตายื่นแก้วนมให้เขา ขอบคุณครับไตรเอ่ยแล้วเลื่อนงานของเขาไปชิดติดหนังสือ ดึกแล้วยังไม่นอนอีกหรอครับ ยังไม่ค่อยรู้สึกง่วงเลยค่ะนกตอบพร้อมอมยิ้ม แล้วพี่ไตรยังไม่ง่วงหรอคะ ยังครับไตรดื่มนมก่อนจะวางแก้วลง เรื่องวันนั้นผมต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คุณตกใจ ไม่ใช่ความผิดของพี่ไตรหรือว่าพี่มนนี่คะ ฉันเองต้องขอบคุณพี่ไตรฉันทำให้ทุกคนต้องลำบาก ไตรผ่อนหายใจมองใบหน้าสวยนั้นเขามองเหมือนจะซึมซับเอาใบหน้าของหล่อนเข้าไปเก็บไว้ในความทรงจำให้ได้มากที่สุด คนเราเจ็บไข้ได้ป่วยหากมัวมาเกรงใจ ผมว่าไม่ใช่เรื่องนะครับ หญิงสาวยิ้มด้วยความซาบซึ้งใจ อะไรที่ทำให้คุณกลัวขนาดนั้นไตรเอ่ยถามทำให้สกุณีมองหน้าเขาและก็เงียบไป ผมขอโทษด้วย ถ้าคำถามทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่ค่ะ ไม่เป็นไร คือเมื่อตอนเป็นเด็ก ฉันเคยจมน้ำ ตอนนั้นชอบการเล่นน้ำมาก แต่หลังจากที่เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิด ฉันไม่กล้าลงเล่นน้ำอีก ชายหนุ่มพยักหน้า ลุกจากเก้าอี้ เดินอ้อมไปหา ตอนนั้นคุณยังเด็ก ความกลัวคงฝังใจ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยน ความรู้สึกกลัวนั้นได้นะครับ ฉันเคยลองแล้ว แต่ไม่เป็นผล สกุณีตอบ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองให้มาก หรือบางทีเชื่อใจใครสักคน ผมหมายถึง ใครที่คุณรู้สึกว่าเขาจะช่วยคุณได้ รู้สึกปลอดภัยเมื่อมีเขาอยู่ เริ่มจากน้ำตื้นๆ ที่สำคัญต้องเอาชนะความกลัวในใจคุณให้ได้ ไตรเดินเข้ามาหยุดใกล้หล่อน สกุณีรู้สึกหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม สายตาของเขาที่มองสบตาหล่อน มันเหมือนมีพลังอำนาจบางอย่างที่สามารถดึงดูดใจหล่อนได้ คุณมีใครที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขาไหม ฉัน หญิงสาวพูดไม่ออก บอกไม่ถูก หล่อนไม่เคยมีใคร ที่ทำให้รู้สึกเช่นนี้มาก่อน แต่ตอนนี้ความรู้สึกที่เกิดในใจหล่อน มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกว่านี่ คือความรู้สึกนั้นหรือเปล่า คุณมีใครพิเศษในใจไหม ไตรถามหล่อน ดวงหน้าเนียนร้อนวูบวาบ ไม่คิดว่าเขาจะเอ่ยตรงๆ ออกมาเช่นนี้ ไตรมองสบตาหญิงสาวนิ่งลึกลงไป เหมือนจะค้นคว้าหาสิ่งที่เขาถาม ประกายตาของสกุณีมีเสน่ห์และมีพลังดึงดูดหัวใจ ไตรเลื่อนสายตาลงมามองเรียวปากสวยของสกุณียิ่งทำให้สกุณีรู้สึกร้อนสลับหนาว หัวใจของหล่อนเต้นรัวแรงเป็นกลองถูกกระหน่ำ ถ้าคุณมีใครแล้ว คนนั้นช่างเป็นคนที่โชคดีมาก ในตาคมของนกไหวระริกมองสบตาเขา เรียวปากอิ่มสวย สั่นเล็กน้อย ขยับเผยอนิดๆ มันเย้ายวนหัวใจของไตรยิ่งนัก ตาสบตา ดึงดูดต่อกัน ใบหน้าคมเข้มของไตร ค่อยๆโน้มลงมาช้าๆเหมือนไม่รู้ตัว สกุณีเองเมื่อมองเห็นใบหน้าเขา ค่อยๆโน้มลงมาหา หากแต่ว่าหล่อนกลับไม่มีความคิดจะถอยห่างหรือใดๆ จนกระทั่งใบหน้าไตรเข้ามาใกล้ หัวใจหล่อนยิ่งเต้นระทึก ไตรลังเลเล็กน้อย ก่อนจะจูบลงไปยังริมฝีปากคู่สวยของหญิงสาว สกุณีหลับตาลง สัมผัสความรู้สึกร้อนวูบวาบแผ่ซ่านอย่างรวดเร็ว ไตรถอนริมฝีปากออกนิดหน่อย เหมือนชั่งใจ ใบหน้าสวยใสนั้น ยังคงหลับตาพริ้มเพราทำให้ไตรจุมพิตลงไปหาอีก คราวนี้แนบแน่นและนุ่มนวลเขาประคองจูบหญิงสาวเนิ่นนาน นานจนหญิงสาวรู้สึกว่า เขากำลังพาหล่อนล่องลอยไปในที่ไกลแสนไกล ไตรถอนจูบออกเบาๆ กวาดสายตามองใบหน้า ในกรอบเรือนผมดำสนิทเงางามอย่างพินิจก่อนหญิงสาวจะลืมตามา รู้สึกเหมือนงวยงง และรับรู้ถึงสัมผัสอันดื่มด่ำนั้น กรุ่นอยู่ในกาย ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน สกุณีพูดไม่ออก มองเห็นเขายิ้มอ่อนโยน ดึกมากแล้ว คุณควรไปพักผ่อน ค่ะ เป็นประโยคที่หลุดออกไป เหมือนคนกำลังละเมอ ก่อนจะกระพริบตาถี่ๆมองเขา ไตรยิ้มอีก แตะแขนหล่อนเบาๆ ไปเถอะ ผมจะไปส่ง สกุณีตื่นมา รู้สึกเขินอายไม่หาย ที่ต้องไปเจอหน้ากับไตร เมื่อคืนนี้ เขาทำให้หล่อนปั่นป่วนว้าวุ่น จนนอนแทบไม่หลับ หัวใจที่ไม่เคยเปิดต้อนรับใคร บัดนี้สกุณีเริ่มรู้ตัวเองว่ามันไม่เหมือนก่อนแล้ว วันนี้อยากไปเที่ยวที่ไหนอีกไหม ไตรถาม ทำตัวเป็นปกติตามเดิม เสมือนว่าไม่มีอะไร วันนี้พักก่อนดีกว่านะพี่ไตร พิมลเป็นคนตอบ เอาอย่างนั้นหรอ งั้นวันนี้ ไตรหยุดเสียง เพราะว่าเห็นป้าแม่บ้าน รีบเดินเข้ามา คุณไตรคะ เสียงของแม่บ้านขณะรีบเดินเข้ามา ทำสีหน้าตื่นเต้น มีอะไรหรอป้า คนที่ฟาร์มมาตามค่ะ บอกว่าวัวกำลังจะตกลูก จะคลอดแล้วหรอ ไตรทำสีหน้าตกใจ ชายหนุ่มรีบลุกทันที พี่ขอตัวก่อนนะ พี่ไตร หนูขอตามไปด้วยได้ไหม พิมลเอ่ย ได้สิ อยากไปก็ตามมาเลย ไตรรีบเดินนำออกไปก่อนอย่างรีบเร่ง ไตรลงมือเป็นหมอ ทำคลอดเองอย่างน่าทึ่ง ท่ามกลางสายตาลูกน้องของเขา ที่มองอย่างลุ้นระทึก สกุณีนับวันยิ่งเห็นความน่าทึ่งของเขามากมาย เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง ทุกอย่างก็เรียบร้อย ไม่อยากเชื่อเลย พี่ไตรทำคลอดเองทั้งหมดเลยหรือเปล่า พิมลถามตื่นเต้น ชายหนุ่มยิ้มรับ พี่ไตรไปเรียนมาจากที่ไหน เปล่าหรอก ก็เรียนรู้จากฟาร์ม แล้วก็หนังสือ แล้วก็อาศัยจำเขามาบ้าง พี่ไตรเก่งจัง พิมลเอ่ยชม น้ำค่ะ สกุณียื่นแก้วน้ำให้เขา ไตรยิ้มอ่อนโยน ขณะพิมลมอง พร้อมทำตาลุกวาวใส่ เมื่อสกุณีมองมาทำให้สกุณีหน้าแดง กลับไปที่บ้านกันก่อนนะ แล้วพี่จะตามไป